ขอสวัสดีคนด้วยนะครับอยู่กับรายการ ExtreamGamer อยู่กับผมบอลนะครับเกม Minecraft รู้ก็ดีแล้วจะไม่ต้องพูดมากกันโอ้เย่แย่แย่อ่า นี่ผมก็จะมาเล่นเกมไมเกแล้วก็เราจะมาสร้างบ้านกันอยู่รอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อ่าก็เข้าไปเรียนกันเลยแล้วมีทีมงานเกย์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีอีกคนนึงครับ
สวัสดีเฮีย
โอ้มึงมึงด่าเฮียมึงดูด้วยใครดูด้วย
คนแน่ๆ
เอ้ยมึงเปิดเด้เปิดแมปเปิดนี่ยัง
เปิดแลนยัง
เฮ้ย เปิดสิ เออนั่นแหละเข้าไป อ่า โอ้เย่ โอ้ทำไมแท็กเจเพจกูเป็นอย่างเงี้ย ไป ต่อ อ้าว เอาไอ้เหี้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย
ถามจริงว่านี่แมปใช่ไหม
ก่อนล้าง ก่อนล้าง ต้นไม้อยู่ไหนฮะต้นไม้ไม่มีเหรอเอ้ยนู่นนะ
ในโซโล
ไม่ดู
จูลาดิโมเอ๊ะหาฟีดดิหาฟีด
กูสร้างบ้านด้วยดินเดี๋ยวกูสร้างบ้านด้วยดินนะ
หาข้าวเดี๋ยว
นี่ต้นไม้อยู่นี่
เออมึงไปตัดแน่
ไอ้เครื่องกูแหลกไอ้เจ๊เดี๋ยวออกเลตี้กันนะแต่ละนึง เจเจเจ
เออมึงออกไปออกไป
เจเจดู
ไปเอาต้นไม้เรามาปลูกที่นี่ฮะ
ไอ้นั่นดูน้ำดิ
อย่างเท่
อ่ะเดี๋ยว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 
มีคนเล่นดีกว่า
เอ็กเซฟ skin มาให้หน่อยดิเดี๋ยวเอาใส่ลง
เย่
จะไปไหน
เอ็กเอ็กเอ็ก save texture เพจมาให้หน่อยดิเอ็ก
พานะครับรีบๆตัด ให้ผมหน่อยครับ
save texture เพจในแฟลชได้มั้งไง save ให้หน่อยดิเดี๋ยวกูเล่นด้วย
ไม่เหรอ
เออ
มันมีในตัวเกมอยู่แล้วดูเห็นเนี่ย
แล้วไม่ texture เพจอะ
เออ
เย่เย่
อยู่ไหนอะ
อยู่ในแฟลชไดรฟ์นั่นแหละ
ตัดต้นไม้ต้นดินดิน ฉันจะดินดิน เย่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  เย่เย่
โอปักกันนะสะเอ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 
กูตัดไม้เสร็จแล้ว
เอ้ยชาลีชาลี อะไรไม่มีต้นไม้ตกมาเลย เอ้ยบอกบอกที่เขาออกก่อนได้บอกมันแหลกแหลกก็กูแหลก
อ้าว โอ้ไม่แหลกหรอกหรือเปล่า
มึงดูดิไอ้เหี้ยแมปกูมึงดู
เออ ก็ขอทำการออกแป๊บหนึ่งนะครับให้เพื่อนผมออกก่อนเออ โอเค
เหี้ยเฟดเห็นเหี้ยเฟดดีกว่า
รอแม่งไป
เห็นพี่เฟดกันพี่เฟดแม่งแหลก
เราก็จะมาร้องเพลงว่า One Day Cream อีกเรื่องนึงแล้วกันผมต่อแล้วคุณเฟรม
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
อะไร ของแนวนี้ฟาสต์ฟู้ด
เอามาดิ
อ่าเขาต้องการลิเอ้ยโด
เอาเสร็จ
อ่า อ่ากูสร้างบ้านดินต่อแล้วเฮีย
แหลกเหมือนเดิมเหมือนออก
เออเดี๋ยวทีมงานเกย์คนหนึ่งก็จะมานะครับ
ไม่ใช่เกย์น้อยๆอ่ะ
กดกับหนุกกว่า
แม่งเกมมากเลยทีมงานเนี้ยทีมงานคนเนี้ย
เฮ้ยหาต้นหาชาลีฟมาดิเอ้ยสัตว์
เฮ้ยอย่าพูดเรื่อง ไอ อาร์ พี จี บ้าป่ะ
มันเรียกว่าอะไรวะที่มันเป็นปลูกเพิ่มของต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยท่านเก็บแชปเปอร์ลิงมาให้ผมยัง
นั่นไงเจอต้นไม้อีกแล้ว
เอ้ยเก็บอ้อยมาเลย
ไปเก็บอ้อยเลยเฟรม
กู
มึงไปหานี่มาด้วยสปริงที่อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้โคตรเยอะเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวย้ายบ้าน อยู่ในเกาะล้างไม่มันไม่มีอะไรเลย มีแต่ข้าวมีแดกปะล่ะ
อ่า
โคโยตี้โคโยตี้
ดอกไม้อันแสนงาม
โคโยตี้
เยอะละละไหนเหรอ
ไปมึง
โอ้ยจะมืดแล้ว
นั่นแหละ
เฮ้ยท่านเอาไม้ผมหน่อย ดูสิมันจะมืดแล้ว
ถ้าถ้าเสกของได้นี่กูเสกกัน
กูไม่ให้เสกครับเพราะว่ามันจะเกณฑ์ไป
แกะไปไหนหมดวะสัตว์
อ่ะ โอเค แม่งนี่มันซีดเกาะล้างจะชัดมันเกาะมันไม่ใช่เกาะล้างอะไรอย่างนี้
โอเคก็เกมโหมดได้
มันเกาะอะไรสักอย่าง
นี่เป็นไงกำลังตัดไม้อันนึง
ทะเลทราย
เฮ้ยเจอแกะเจอแกะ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  เฮ้ยเราต้องใช้คนแก่กี่อันมาถึงจะฆ่าถึงจะเอามานอนได้เนี่ย
สามครับสาม
สามอันเหรอเออ สามมีสามคนก็เป็นหก
เฮ เร เรเรเฮ
ไปเจ็ด
เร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  กูว่านะ
อ่าตอนนี้
กู
เราได้ขนแกะมาแปดอันแล้วตัดไม้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโลโทษครับกรุณาเอาไม้กูหน่อยครับอืมซ้ายมึงไม่ต้องขนครับ
ขี้เกียจว่ายน้ำ
เฮ้ยสร้างบ้านกลางน้ำเนี่ย
บ้า
เฮ้ยเบาจริง
ไป
ต่อไปก็จะมีเสียงเพลงมัน
โอ้ย
เกิดจาก
แม่งพวกพี่เขา พวกพี่เขาแม่งเสียงดังโหเซ็ง เฮ้ย
ตอนเลยไม่ถึงดิโง่
เดี๋ยวกูเฮ้ยกูว่ายน้ำไป
แม่ง เหี้ยเสียงดังยิบหาย
ตอนนี้กูกำลังหาแกะอยู่เนี่ย
แม่งไอ้
เอ้ยไม่ใช่หาหมูหา
เสียงดังยิบหายพวกพี่ผมเนี่ยแม่งเสียงดัง
เอ็มซีไอ้โง่ โอโลเหี้ย
แม่งรู้ดีว่ากูถ่ายคลิปอยู่มึงรู้เนี่ยฮะ
โปรส่งเสียงมาหน่อย
แม่งเอ้ย
ไม่เจอ
แม่งไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดโทรโข่งเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ ไปไปไปไม่มีอะไรแดก
เฮ้ยบอลนี่
เฮ้ยหาข้าวมันหาข้าว
เดเด
กูยอมตาย
เดเด เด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 ี๋ยวกูส่งเสริมให้ถ้ามึงอยากตาย
เฮ้ยสงสัยต้องฆ่ากันเองแล้ว สงสัยเราต้องฆ่ากันเพื่อความอยู่รอด
มึงฆ่ากูเหรอ
มึงให้กูฆ่าเออ เออกูยอมแล้วมามามาให้กูหยิบของอะ
เฮ้ยต้นไม้ต้นใหญ่ด้วย
ต้นเล็กมั้งไอ้สัตว์โห
เฮ้ยขอไม้หน่อยดิ
ของของมึงใช่ไหมเนี่ยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวกู
เฮ้ยบอลกูจะทำขวาน
ทำเรื่องเดี๋ยวกู
เอ้ยย้ายมาฝั่งนี้ด้วยอ่ะฝั่งนี้สวยกว่า
บุกอ่ะ ไม่เอา
เออเดี๋ยวค่อยก่อตรงไอ้ชาชาลีเป็นเอ้ยไม่ใช่แชปปิ้งเอ้ยอะไร เอาเอาขี้เอ้ยไม่ใช่
เราต้องปลูกต้นประเทศไทยครับสำหรับเคารพเคารพธงชาตินะ
เทไทยเออเออ
หาหาคู่ค่าก่อน
โคโยตี้โคโยตี้
ตอนนี้เราต้องหาอะไรกินแหละ
ส่งเสริม
โอ้ย
ต้องการกูเลยจัดให้ แล้วปลูกต้นชัฟเฟิลลิงกัน
นี่บ้านหรืออะไร
เอาไปเอาไม้ไปเอาไม้ไปเอาไปหัวให้หกมึงกูได้ห้า
จ้า
เออ แม่งบ้านยังไม่เสร็จเลย โอเคบักบัก
สงสัยไม่แดกไม่ได้แดกเครียดอะไรแน่
What's up เอาไปลงเหี้ยอะไร
เดี๋ยวไปทำให้
ใส่มั่วอะ
<laughs>
แม่งใส่มั่ว
ไหน
ฮาดาดาดาฮาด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 าฮาดา
อันนี้ออกไปก่อน
โอเค เย่ กูว่าตรงนี้ด้วยนะ
เอฟเอฟเข้านอนเดี๋ยวมึงรอก่อนรอ
อืมส่วนซ้ายก็ บวกไป
เว้ยพี่ต้องไอ้สัส
เป็น sandstone นะจ๊ะ
แก่มันไม่มีแล้วมันเหลือแค่นิดเดียว
โอเคตอนนี้ก็เหลือทรายอยู่ทรายเดียวก็คือ sand อย่างเดียว เย่
อะไรไปเอาอังเปามา ฮะ ไปเอาไปบ้านน้ามา ไปบ้านเพื่อนได้มาพันได้อังเปามาพันนึงอ่ะแต่อยู่กับพ่อห้าร้อย
อ้าวไอ้เหี้ยกองค้ามีแล้วไม่บอกกู
ไม่ข้าวไม่โตเลยวะ บอลช่วยฆ่ากูหน่อยดิเย็ดแม่กูได้ตาย
แต่แต่แต่
อย่าเพิ่งกูตายเองดีกว่า
เอ้ยเอาของให้กูหน่อย
ฮะ วันนี้น่าจะไม่ไป
เฮ้ยหมาเอาไม่ใช่หมา
เอาแล้ว เอาไอ้เหี้ยมึงเอามาเยอะมาจากไหนวะเนี่ย
ทำเตียงนอนเนี่ยทำเตียงนอนไว้ด้วย
โอ้โหไม้
ฆ่ากูดิบอล
โอเคครับมานี่ครับเรามีวิธีไอ้คุณไอ้ค่าอย่างสงบสุขครับผม
สลับกันตาย ไอ้แม่กูจมน้ำตายอยู่
อ่าคุณดักเกมครับอ่านี่นี่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้
เฮ้ยอย่ารีบเข้าลำเหี้ยอะไร ขนแกะไม่พอ
ตรงนี้เนี่ยเอาเลยเอาเลย
ไอ้ที่เอฟเข้ามาลำควยตอนนี้ว่าขนแกะไม่พอมีแค่แปดอัน
เทไทย รวมเรือชาติไทย
ตาเป็นเนไลเราเนไลเอือ
ปัง โอ้แม่งโคตรรันทดเลยโดนหนาตำตาย
ตอนนี้เราก็มีของไว้เรียบร้อยแล้วคุณเอ็กซ์ก็ต้องออกไปก่อนอีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้ที่นอนเรามีไม่พอ เยี่ยม เมื่อไหร่จะมืดวะ อะไรมึงเนี่ยมึงเอาเปลี่ยนเป็นไม้ได้ดีกว่า
มี มีอะไรใส่หมดไปก่อนไม่บ้าน
น่าไม้ก็มีอะกูไปตัดมาเองนะ
อันนี้ค่อยอันนี้เป็นทางลงแร่ไปเลยจบตรงเนี้ย
ลงแร่เหี้ย อ่าเป็นไม้เปลี่ยนเป็นไม้
อะไรวะ เออ เออมึงแก้วเองฮะกูขี้เกียจละ แต่กูทำเป็นเพื่อนก็ได้ไหม
อู้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฟรมแม่งเจออะไรอ่ะ
เจออะไรวะ
เฮ้ย
เจออะไรวะ
ไอ้เส ขอไม้หน่อย
มึงย้ายมาตั้งตรง